อ่าสวัสดีครับ ช่วงนี้นะ วัยรุ่นใช้ Isuzu D Max เยอะนะครับ ถามมาเรื่องปุ่มข้างล่างใช้ไม่ได้สามปุ่มเนาะตอนนี้ก็คันนี้ก็เข้ามาแก้นะครับ คือก่อนหน้านี้ไม่มีปุ่ม ซื้อปุ่มมาใส่เองนะครับ แล้วก็เดินสายไฟของรถมันมีสายไฟมานะ แต่ว่าอ่าสไปรัลของเขามันมีพินครบ แต่ว่าเช็คแล้วไฟมันไม่เดิน ก็เลยต้องสลับสไปรัลเป็นตัวที่ไฟมันเดินครบนะครับ แล้วก็อาการที่เจอก็คือข้างบนใช้ได้สามปุ่มล่างใช้ไม่ได้เนาะก็ต้องไปแก้ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้เรียบร้อยหมดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อย่างปุ่มตัวล่างเนี่ย ถ้ากดมันจะกระโดดเข้าบลูทูธเนาะอ่าก็จะกระโดดเข้าไปเกี่ยวกับบลูทูธมือถือนะครับอ่าอันนี้คือใช้ได้นะ ส่วนตัวนี้เวลากดตั้งค่าไว้เป็น home นะครับ พอกดปุ๊บเขาก็จะกลับไปหน้า home เลย ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า volume บวกลบก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็ปกตินะครับ ส่วนตัวโหมดตรงนี้เราตั้งไว้เป็นว่ากดแล้วเป็นปิดเสียงนะครับ เมื่อมันปิดเสียงเนี่ย เราจะให้มาอีกทีเราก็กด volume บวกลบก็ได้นะครับ หรือจะกดปิดเสียงแล้วกดซ้ำอีกทีให้มาก็ได้นะครับ ก็ตัว track ตัวนี้ก็จะเป็น track ถัดไปกับ track ก่อนหน้า ซึ่งเมื่อกี้เราเล่นใน YouTube อยู่เนาะอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้นะครับ อันนี้ผมขอหรี่เสียงก่อนเนาะ เพราะว่ามันเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะ อ่า เดี๋ยวเราดูกันว่ากดถัดไปนะครับ เขาก็จะเลื่อนเลื่อนใน playlist ตรงนี้ลงไปนะ อ่า ถัดไปก็จะเลื่อนไปอีกเพลงหนึ่งนะครับ อืม ถ้าเรากดย้อนกลับ เขาก็จะกลับไปเพลงก่อนหน้านะ อ่า อันนี้ก็คือปกตินะครับ อ่า ประมาณนี้ก็ volume บวกลบใช้ได้ปกติเรียบร้อยดีนะครับ ก็อันนี้ก็ตามนี้ครับ ใช้ได้หมดละ ทีนี้อ่าของคันนี้เนี่ย ไปเจอว่าสไปรัลไม่ผ่านนะครับ แต่ชุดสายไฟที่มีมากับรถใช้ได้นะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือสายปลั๊กตรงรุ่นครับ เวลาที่เราต่อสายคีย์สองของจอ Android เนี่ย จะต้องตัดสายที่ออกมาจาก Android ที่เป็นไฟเลี้ยงไปที่เสาอากาศออกนะครับ ถ้าถ้ามันต่อพ่วงเข้าไปเฉยๆเนี่ย สายไฟเลี้ยงเสาอากาศเนี่ย ไฟที่ออกมาจากหลังจอจะไปรวนทำให้ตั้งค่าสามปุ่มตัวนี้ไม่ได้นะ อ่าโอเคครับ ใครมีอะไรสงสัยก็โทรปรึกษาได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจใหม่ๆ ก็จะเอามาให้ดูกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ